สวัสดีครับนักศึกษาเรามาเรียนกันต่อในส่วนของ วิ ไอ อาร์ หนึ่งนะครับก็เรียนมาถึงชั่วโมงท้ายๆแล้ว ยังมีเรื่องที่ค้างอยู่ก็คือเรื่องการสอบสวนในกรณีพิเศษนะ เราเรียนเรื่องการสอบสวนในกรณีปกติมาแล้วที่พนักงานสอบสวนได้สอบสวนการกระทำความผิดอาญาเกิดอ้างเชื่อว่าได้เกิด กรณีพิเศษนี้เราก็เรียกว่าการสอบสวนคดีชันสูตรพลิกศพ คดีชันสูตรพลิกศพเป็นส่วนหนึ่งของการสอบสวนที่พนักงานสอบสวนเข้าไปเกี่ยวข้อง กับการตายโดยผิดธรรมชาตินะครับการชันสูตรพลิกศพต้องมาควบคู่กับการตายโดยผิดธรรมชาติ การตายโดยผิดธรรมชาติในกรณีนี้กฎหมายจะบัญญัติไว้โดยเฉพาะ ว่ามีกรณีอะไรบ้างที่เกิดความตายผิดธรรมชาตินะ การสอบสวนในกรณีที่เกิดความตายผิดจากธรรมชาติเนี่ยจะมีข้อแตกต่างจากการสอบสวนโดยทั่วไปนะ เพราะการสอบสวนโดยทั่วไปเนี่ยจะมุ่งสอบสวนว่าผู้ใดกระทำความผิดมีการกระทำสิ่งใดที่เป็นความผิดมีหลักฐานพยานหลักฐานเพียงพอที่จะยื่นฟ้องหรือไม่ แต่การสอบสวนในชั้นชันสูตรพลิกศพเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หาสาเหตุที่ทำให้ผู้ตายถึงแก่ความตาย ปกติพนักงานสอบสวนจะเป็นผู้ส่ง สำนวนการชันสูตรพลิกศพเนี่ย เมื่อเกิดความตายผิดธรรมชาติขึ้นในสองกรณีนะคือกรณีที่อ้างว่ามีการปฏิบัติราชการตามหน้าที่หรือตายในระหว่างที่ควบคุมของเจ้าพนักงานอันนี้ก็ถือว่าเป็นความตายที่ต้องมีการชันสูตรพลิกศพเช่นเดียวกันนะมีสองส่วนก็คือความตายโดยผิดธรรมชาติกับความตายที่เกิดขึ้นโดยการกระทำของเจ้าพนักงานและ หรือ ตายในระหว่างควบคุมของเจ้าพนักงานนะครับเพื่อหาสาเหตุการตายแล้วก็สอบสวนหาสาเหตุว่าเป็นผลแห่งการกระทำความผิดแล้วมี ต้องดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดต่อไปหรือไม่ ประมวลกฎหมายอาญาวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบัญญัติว่าให้ทำการสอบสวนรวมทั้งการชันสูตรพลิกศพในกรณีที่มีความตาย เป็นผลแห่งการกระทำผิดอาญา ดังที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายนี้ว่าด้วยการชันสูตรพลิกศพถ้ายังชันสูตรพลิกศพไม่เสร็จห้ามมิให้ฟ้องผู้ต้องหาต่อศาลเพราะฉะนั้นสำนวนการชันสูตรพลิกศพถ้ามีความตายผิดธรรมชาติก็ดีหรือมีการตายในขณะที่ควบคุมของเจ้างานก็ดีหรือเจ้างานอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่ก็ดี ต้องชันสูตรพลิกศพเสียก่อนนะมิฉะนั้นยังฟ้องผู้ต้องหาไม่ได้นะครับการชันสูตรพลิกศพเป็นส่วนหนึ่งของการรวบรวมพยานหลักฐานมีสองประเภทนะชันสูตรพลิกศพสามัญเพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตหรือความตายโดยผิดธรรมชาตินะ สองการชันสูตรพลิกศพวิสามัญ วิสามัญก็คือการตายที่เกิดขึ้นโดยการกระทำของเจ้างานที่อ้างว่าปฏิบัติ ราชการตามหน้าที่หรือที่เราเรียกเป็นภาษาที่เราเรียกกันก็คือวิสามัญฆาตกรรมนั่นเองนะความตายโดยผิดธรรมชาติมีห้ากรณี หนึ่ง ฆ่าตัวตายนะฆ่าตัวตายหมายความว่าจบชีวิตของตนเองโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็แล้วแต่ทำให้ผลของความตายเกิดขึ้นกับตนเองอันนี้ก็ต้องชันสูตรพลิกศพเพื่อให้แน่ใจว่าผู้ตายเพราะการฆ่าตัวตัวตายเองนั้นเป็นการฆ่าตัวตายจริง นะไม่เกี่ยวข้องกับผู้อื่นที่จะทำให้เกิดความรับผิดทางอาญา ประการที่สองผู้อื่นทำให้ตายนะผู้อื่นทำให้ตายเนี่ยหมายถึงการกระทำนั้นเกิดจากการกระทำของบุคคลอื่นนะ ที่จะมีผู้รับโทษทางอาญาหรือไม่ก็ตามนะแต่ถ้ามีการตายโดยสาเหตุจากการกระทำของบุคคลอื่นต้องมีการชันสูตรพลิกศพ กรณีที่สามถูกสัตว์ทำร้ายตายนะกรณีนี้เกิดจากการที่ถูกสัตว์ทำร้ายโดยตรงไม่ใช่ไม่ใช่โรคจากสัตว์นะไม่ใช่ติดเชื้อมาลาเรียพิษสุนัขบ้านี้ไม่ใช่นะ ความตายที่เกิดขึ้นจากสัตว์ทำร้ายโดยตรงเช่นสัตว์ดุร้ายนะมาทำร้ายแล้วก็เกิดถึงแก่ความตายนะไม่ใช่เกิดจากเป็นพาหะนำโรคนะแม้จะไม่มีเจตนาปล่อยปละละเลยสัตว์ดุร้ายก็ตามเมื่อสัตว์ดุร้ายนั้นมาทำให้เกิดแก่ความตายก็ถือว่า ถูกสัตว์ทำร้ายตายเช่นถูกควายวิ่งมาขวิดตายอย่างเงี้ย นะอันนี้ถือว่าถูกสัตว์ทำร้ายตายอาจจะไม่มีเจตนาปล่อยให้ควายมาขวิดคนทั่วไป ก็ได้ก็ถือว่าถูกสัตว์ทำร้ายตายนะ ตายโดยอุบัติเหตุ หมายถึงการตายที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนะเป็นเหตุบังเอิญก็ถือว่าเป็นความตายโดยผิดธรรมชาติที่พบได้มากที่สุดนะโดยเฉพาะอุบัติเหตุทางจราจรเนี่ยจะต้องมีการชันสูตรพลิกศพ ตายโดยมิปรากฏเหตุหมายถึงว่ามีเหตุสงสัยเกี่ยวกับการกระทำความผิดอาญามากที่สุดนะในกรณีที่ตายมิปรากฏเหตุเช่นตายกระทันหัน ไม่มีใครคาดคิดนะ เช่น ไหลตายอย่างเงี้ยที่นอนอยู่เฉยๆแล้วก็ตายไปนะอย่างนี้เรียกว่าตายโดยมิปรากฏเหตุนะการตายโดยผิดธรรมชาติจะต้องมีการชันสูตรพลิกศพการชันสูตรพลิกศพเป็นไปตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบวรรคหนึ่งและวรรคสองพนักงานสอบสวนต้องร่วมกับแพทย์ชันสูตรพลิกศพนะแห่งท้องที่ที่พบศพนั้นนะแพทย์แพทย์ที่ทำหน้าที่ชันสูตรพลิกศพคือแพทย์ทางนิติเวชนิติเวชศาสตร์ นะถ้าแพทย์นิติเวชศาสตร์ไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ก็ต้องมีแพทย์โรงพยาบาลของรัฐนะแพทย์ทางนิติเวชศาสตร์เนี่ยไม่ได้มีจำนวนมากนะก็อาศัยแพทย์โรงพยาบาลของรัฐในกรณีที่ไม่มีแพทย์นิติเวชนะหรือถ้าแพทย์โรงพยาบาลของรัฐไม่มีอีกก็โรงพยาบาลของเอกชนเป็นต้นนะ แล้วก็ต้องมีการบันทึกรายละเอียดแห่งการชันสูตรพลิกศพไว้ว่า ความตายนั้นเนี่ยมีรายละเอียดว่าสาเหตุการตายนะผู้ตายฆ่าตัวตายเองจมน้ำตายขับรถชนต้นไม้หรืออุบัติเหตุอันเนี้ยจะต้องมีการบันทึกไว้นะในบันทึกรายงานการชันสูตรพลิกศพแล้วก็ทำรายงานแนบรายละเอียดนะโดยรายละเอียดการชันสูตรพลิกศพเนี่ยจะต้องบันทึกไว้ภายในเจ็ดวันนับแต่วันรับแจ้งเรื่องนะมีเหตุขยายระยะเวลาได้สองครั้งนะครั้งละไม่เกินสามสิบวัน นะแล้วก็ต้องบันทึกเหตุจำเป็นที่ต้องขยายระยะเวลานั้นด้วยนะ ความตายที่ส่วนที่สองคือความตายที่เกิดจากการกระทำของเจ้างานหรืออยู่ในความควบคุมของเจ้างานนะ อันนี้ก็คือเป็นไปตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบวรรคสามกำหนดว่าความตายที่เกิดโดยการกระทำของเจ้างานที่อ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่หรือควบคุมอยู่ในความควบคุมของเจ้างานแล้วก็อ้างว่ามีการปฏิบัติราชการตามหน้าที่อันนี้เป็นไปตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบวรรคสามจะต้องมีพนักงานอัยการและพนักงานฝ่ายปกครองเข้าร่วมในการชันสูตรพลิกศพด้วย นะแล้วก็ต้องทำสำนวนร่วมกับพนักงานอัยการนะมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบวรรคห้าเมื่อได้รับสำนวนการชันสูตรพลิกศพแล้วพนักงานอัยการต้องทำคำร้องยื่นต่อศาล ที่พบศพเพื่อให้ศาลทำการไต่สวนและแสดงว่าผู้ตายนั้นคือใครตายที่ไหนเมื่อใด เหตุและพฤติการของความตายถ้าตายโดยการทำร้ายว่าใครเป็นคนทำร้ายเท่าที่ทราบได้ภายในสามสิบวันนับแต่รับสำนวนก็ต้องไปที่ศาลนะทำสำนวนชันสูตรพลิกศพเสร็จต้องให้ศาลไต่สวนไต่สวนเหตุพวกนี้ว่ามีตายที่ไหนเมื่อไหร่มีเหตุมีพฤติการอย่างไรนะแล้วก็บันทึกเหตุไว้ด้วยนะ ถ้าความตายเกิดขึ้นในขณะควบคุมเจ้างานนะนี่ก็รวมถึงกรณีที่การควบคุมในเรือนจำถูกจำคุกหรือถูกกักขังด้วยหรือ มีหมายจำคุกด้วยอันนี้ต้องไต่สวนการชันสูตรพลิกศพถ้าในเรือนจำมี ความตายเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะผู้ต้องขังที่ถูกความควบคุมเนี่ยแล้วถึงแก่ความตายต้องมีการชันสูตรพลิกศพเสมอนะนักโทษเด็ดขาดตายเพราะเส้นโลหิตในสมองแตก ในระหว่างควบคุมเจ้าพนักงานถือว่าตายในความควบคุมของเจ้างานอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่โดยชอบที่อัยการร้องขอให้ไต่สวนและมีคำสั่งตามกฎหมายเพราะฉะนั้นต้องไปไต่สวนต่อศาลนะแม้เขาจะตายด้วยโรคของเขาก็คือเส้นโลหิตในสมองแตกก็แต่การตายนั้นเขาติดเขาถูกควบคุมอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการชันสูตรพลิกศพด้วยนะ ถ้าการตายในเกิดในขณะที่เจ้างานหรือขณะอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานเนี่ย นะก็บอกไปแล้วนะจะต้องให้พนักงานอัยการร่วมใน ในการชันสูตรพลิกศพด้วยนะ หน้าที่ในการแจ้งแก่ผู้ที่มีหน้าที่ทำการชันสูตรพลิกศพและญาตินะให้เป็นหน้าที่พนักงานสอบสวนจะต้องแจ้งว่าต้องมีการชันสูตรพลิกศพนะก่อนการชันสูตรพลิกศพโดยแจ้งให้สามีภรรยาบุพการีผู้สืบสันดานหรือผู้แทนโดยชอบธรรมผู้อนุบาลหรือญาติของผู้ตายอย่างน้อยหนึ่งคนต้องทราบด้วยในการชันสูตรพลิกศพนะความเห็นจากการทำสูตรพลิกศพก็ทำเป็นหนังสือแสดงเหตุพฤติการว่าที่ตายผู้ตายคือใครตายที่ไหนเมื่อไหร่ถ้าความตายโดยมีคนทำร้ายให้กล่าวหา ใครหรือสงสัยใครเป็นผู้กระทำความผิดเท่าที่จะพอทราบนะอันนี้ก็เป็นสำนวนการชันสูตรพลิกศพนะมีตัวอย่างนะ จำเลยเนี่ย ได้ทำร้ายผู้ตายนะหลังจากนั้นจำเลยก็ไปแจ้งความว่าผู้ตายบุกรุกนะ เจ้างานตำรวจก็นำตัวผู้ตายส่งโรงพยาบาลและต่อมาผู้ตายก็ถึงแก่ความตาย นะพนักงานสอบสวนจึงร่วมกับแพทย์ชันสูตรพลิกศพของผู้ตายไว้นะโดย ขณะผู้ตายถูกจำเลยทำร้ายเนี่ยผู้ตายยังไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหา ในข้อหาบุกรุกนะเพราะจำเลยทำร้ายก่อนแล้วก็ไปแจ้งว่าผู้ตายบุกรุกทีหลังเพราะฉะนั้นจึงไม่ได้อยู่ในความควบคุมของเจ้างานอันนี้ตั้งหลักดีๆนะเขายังไม่ถูกควบคุมของเจ้างานนะเพราะตายเสียก่อนที่จะจำตัวจำเลยที่ทำร้ายเนี่ยจะไปแจ้งความนะเพราะฉะนั้นเมื่อแม้ผู้ตายจะถึงแก่ความตายในระหว่างที่เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลก็ยังไม่ถือว่าเป็นการควบคุม จึงไม่ใช่กรณีที่ความตายอยู่ระหว่างควบคุมเจ้างานที่อ้างว่าปฏิบัติราชการทำหน้าที่ จึงไม่ใช่กรณีต้องมีการชันสูตรพลิกศพกรณีนี้ก็ไม่ต้องชันสูตรพลิกศพเพราะเขาไม่ได้ตายในระหว่างควบคุมของเจ้าพนักงานนะก็จบในส่วนของการสอบสวนกรณีชันสูตรพลิกศพซึ่งเป็นการสอบสวนวิสามัญซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นทั่วๆไปนะแต่ต้องเป็นอำนาจเป็นส่วนหนึ่งของการสอบสวนถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสอบสวน ที่ถ้ามีความตายโดยผิดธรรมชาติหรือตายโดยการควบคุมเจ้างานหรือเจ้างานอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่ต้องมีการชันสูตรพลิกศพเป็นส่วนหนึ่งของการสอบสวนนะครับวันนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ